สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาดามฝรั่งขี้งกก็สิมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ได้เฮ็ดอิหยังไปแหน่แล้ว สั่งดินมาจ้ะพี่น้อง สั่งดินมา สั่งเริ่มแรกน่ะ เริ่มแรกอะ สั่งเพิ่นเฮ็ดรั้วก่อนเนาะค่ะเนาะ รั้วบ้าน เฮ็ดรั้วบ้าน เพราะว่าเฮาสิเทดินมันหลายแล้วย้านดินน่ะ มันสะไปทางบ้านเพิ่นเนาะ ทีนี้พอว่าเฮาสั่งดินมาแล้ว เฮาก็ได้สั่งเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดรั้วบ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ บริเวณที่เฮาถมดิน ถมหลายแฮง เพราะว่าบ้านแม่ลาว พี่สาวลาวถมที่สูง ทีนี้แล้วพอสร้างบ้านแล้ว บัดนี้ข้างๆ มันเลยต่ำ เฮาก็ต้องใช้ดินหลายพี่น้อง ใช้ดินหลาย คันรถแฮงเนาะ ทีนี้ก็ประจวบเหมาะกับที่แม่ลาวมันกว้างแล้วมันใหญ่นำเนาะ พี่การก็เลยสั่งดินให้พี่สาวเบิ่งว่าส่ำใดมันสิเต็ม ถมส่ำใดมันสิเต็มเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดไว้ก่อน เฮ็ดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนว่า อาจจะเป็นบ้านหลังน้อยๆ อยู่ข้างๆ แม่ เพื่อว่าจะได้อยู่ใกล้ๆ แม่ จะได้ดูแลเพิ่นเนาะ เพิ่นอยากให้พี่การกลับไปดูแลเพิ่นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังยาก ยากนำโควิดโคดากนี่ล่ะ แล้วก็อาจจะเป็นร้านค้าขายของชำน้อยๆ หรือบ่ก็อาจสิบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็วางแผนกันไว้ก่อน ฝรั่งเพิ่นก็อยากไปอยู่ล่ะค่ะ ฝรั่งเพิ่นก็อยากไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ ก่อน เก็บเล็กผสมน้อยไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ คือสถานที่ที่ว่าที่สิไปเฮ็ด แต่ว่าจริงๆ แล้วน่ะ ก็อยากเฮ็ดเป็นบ้านแล้วก็หลังน้อยๆ เฮ็ดเชื่อมต่อเข้าไปหาบ้านของแม่เนาะ เพื่อว่าสิได้ไปหากันง่ายๆ นี่ค่ะรถเกรด ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ
Na momento. Maria Lisa, sei o camun.